สวัสดีครับ Neo Tridagger ZMC Carbon Special นะฮะ ก็มันรีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่ารอบนี้จะมาประกอบนะครับ แล้วก็ทำคลิปติดสติกเกอร์แยกไว้ต่างหากนะฮะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งที่เป็นบอดี้ของ ZMC เพียวๆเลยนะ เผื่อใครจะใช้เป็นแนวกัน อันนี้เป็นรหัส เก้าห้าห้าศูนย์แปด นะฮะ เขาบอกว่าไม่ใช่กล่อง restock นะ จริงๆแล้วมันเป็นกล่องที่อยู่ในสต็อกแล้วเอามาขายให้หมดนะฮะ ก็ใครมีเก็บไว้ก็เก็บไว้เนาะ อ่ะ นั่นแหละ แต่ถ้าใครไม่มีเก็บไว้ หรือว่าใครที่อยากได้เอาไปเล่นก็แนะนำว่าเอา ถ้ามันหายากจริงๆ ถ้าวันหนึ่งมันเกิดอยากแบบอยากได้ขึ้นมาแล้วมันหาไม่ได้เลย ก็แนะนำของดาซินนะฮะ งานจีนก็ถือว่าเอาบอดี้ไปใช้ไปก่อนได้เนาะ ส่วนยางก็น่าจะหายากต้องทำใจนะฮะ โครงเอามาจากพวก V-Sonic V Magnum ได้นะ คาร์บอนเหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้ล้อคาร์บอนด้วยก็ V-Sonic นะฮะ โอเค เปิดดูข้างในกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ โครงซุปเปอร์ เอ่อ ชุดเฟืองซุปเปอร์ทูนะฮะ ยาง hard ยาง hard อย่าบอกว่า อ่า ก่อนหน้านี้มีคนเอาไปเล่น Open Box ของที่งานกำแพงเพชรนะ จังหวัดกำแพงเพชร ได้แชมป์ด้วย แชมป์ Open Box อ่า ZMC ถ้าไปเล่น เล่นได้ แต่ว่าระวังเรื่องปีกนิดนึง เพราะว่าเวลาเล่น Open Box มันมีปัญหาตรงปีกชอบไปเกี่ยวนะ รู้สึกมันจะชอบไปเกี่ยวนะ อ่า ล้อ อันนี้ล้อคาร์บอน ล้อเล็กนะฮะ โครงคาร์บอนคงไม่ต้องพูดถึงกัน ถ้าหายากก็มีของไอ้นี่นะ มีของ V-Sonic V Magnum ใช้แทนได้เหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้ เอ Easy Lock Wood Part สติกเกอร์นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวสติกเกอร์เราทำแยกไว้เนาะ สำหรับใครที่อยากดูนะฮะ โอเค คู่มือการแต่งไม่ต้องพูดถึง ตัวนี้แทบไม่ต้องทำสีเป็นสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการประกอบกันนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยเนาะ อ่า ประกอบซูเปอร์ทูก็ เหมือนอย่างๆที่เคยประกอบกันนั่นแหละนะ แต่ว่า รอบนี้เราจะใช้มันให้ Easy Lock มา เราก็จะให้ใช้ Easy Lock นะฮะ อันดับแรกก็ใส่เฟืองที่มอเตอร์นะฮะ พอดีพื้นมันนิ่มเลยต้องใช้ ส่วนที่มันแข็งๆมันจะได้กดได้เนาะ อ่า ใครอยากดูประกอบโครงซูเปอร์ทูมีแยกไว้เพียวๆเลยที่ mini โฟร์ wheel Basic นะฮะ ก็เข้าไปดูได้นะครับ โอเค อ่ะ ใส่สะพานไฟนะฮะ ใส่มอเตอร์ แล้วก็ ทาจระบีที่ตัว เพลาขับนะฮะ จริงๆจริงๆตัวคาร์บอนมันก็อึดถึกทนแหละ แต่ว่า ถ้าใส่เพลาขับเพียวๆเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์ สึกได้ไหม ก็สึกได้นะฮะ ใส่เข้าไป ให้ตัวเพลามันลื่นๆ โอเค ใส่เฟืองนะครับ ใส่เฟือง แล้วก็ใส่สะพานไฟ ใส่สวิตช์ ใส่ตัวปิด ฝาครอบด้านหน้า แล้วก็ ขันน็อตของ Easy Lock นะครับ โอเค ใส่ตรงมอเตอร์ แล้วก็ ทาจาระบีที่แกนมอเตอร์ เอ๊ะ เขาเรียกว่าไงนะ แกนเฟืองเนาะ ทาส่วนหัวตรงนี้ ผ่อนให้รอบ แล้วก็ส่วนหัวด้านนี้ ให้ตัวเหล็กมีความลื่นนะฮะ ลื่น แล้วก็ใส่เฟืองเข้าไป แล้วก็วาง วางเสร็จก็ยัด Easy Lock เข้าไปนะ เสร็จแล้ว อ่ะ มาส่วนของ ส่วนของจาระบีไม่ต้องละ อันนี้จะเป็นน็อต นะครับน็อต ใส่ roller ขันกับก้ามปูนะฮะ โอเค ใส่ น็อตหัวเห็ด โอเค แล้วก็ ใส่ที่ล็อกฐาน ใส่โลด้านหน้า ใส่ที่ข้อมอเตอร์ ใส่โลด้านหน้าอีกตัว โอเค อ่ะ ใส่ ใส่แกนล้อ เรามาลุ้นกันว่าแกนตามกล่องอันนี้มัน คด ใส่แล้วมันไม่ลงแล้วนะ เห็นไหม ถ้ามันลงมันต้องลงปึ๊ดไปเลย อันนี้มันมีหนืดนิดนึงช่วงท้าย อันนี้ตรง แต่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่รู้ โอเค ใส่ยาง อันนี้เป็นยางเล็ก ใส่กับล้อเล็กนะฮะ ยางฮาร์ดแท้จะแข็ง ถ้ายางฮาร์ดปลอมพวกงานจีนจะนิ่ม สังเกตง่ายๆ แล้วก็จะไม่มีสกรีนตาทามิยาแบบนี้ด้วย อันนี้จะมีสกรีนทามิยา โอเค อันนี้ผิดด้าน สกรีนต้องอยู่ด้านนอก เอาละครับ อันนี้ก็จะมาใส่ล้อกันนะฮะ ดูดูลายดอกด้านให้ถูกต้องด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นด้านลง โอเค เริ่มจาก ล้อ ใหญ่ก่อน ใส่ตาไก่ลงไป ใส่ ตาไก่พลาสติกอีกชั้นหนึ่ง แล้วเราก็ เข้าไปแบบนี้ ทีนี้เราก็ดูดูด้าน ดูด้านนะฮะว่า ว่าแกนมันพอดีไหมนะ อันนี้จะเป็นแนวราบเรียบข้างบน เราก็ดู อันไหนที่ ที่ค่อนข้างจะเรียบนะ น่าจะอันนี้ อ๋อลืมใส่ตะไคร่ ถึงว่ามันโคลนเคลน น่าจะอันนี้แหละ ใช้ที่ถอดล้อนะ เอ้ย ที่ใส่ล้อนะ หรือจะเรียกที่ดันล้อก็ได้ เพราะว่ามือดันมือกดยังไงก็เบี้ยว นะ มันไม่ตรงนะครับ อันนี้ไม่ต้องดันเยอะก็ได้ เผื่อจะไปทำคอนเทนต์อื่นต่อเนาะ เผื่อจะไปประกอบแต่งนะ คิดว่าน่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ อ่า แต่งรถ B-Max ที่ B-Max รวมถึงแต่ง J-Cup รวมถึงแต่งนั่นโน่นนี่แต่งทุกอย่างเลยที่เป็นบอดี้ของ ZMC เชื่อว่าทุกคนอยากดูหรือเปล่า แต่ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่เป็นไรสนองนี้ตัวเองนะฮะอันนี้ดูลายดอกให้ถูกต้องนะ ทางหน้าหลังจะได้ไม่งงกัน อันนี้จะเป็นลายกดลงประมาณนี้ก็ทำเลยประมาณนี้นะฮะโอเค หาด้านเหมือนกัน หาด้านน่าจะอันนี้ป่ะ ถ้าใครไม่มั่นใจนะ ให้ลองกดนิดนึงนะ ถ้ามันไม่ตรงเหลี่ยมจริงๆอ่ะ เวลากดไปอ่ะ มันจะเฉียงเอียงซ้ายเอียงขวา ก็ตามนั้นเลยนะครับ มันก็จะได้ดึงออกง่าย เพราะถ้ากดไปนิดเดียวมันดึงง่าย แต่ถ้าดึงล้อไปลึกแล้วอ่ะ มันดึงยาก โอเค คิดว่าน่าจะตรงซ้ายขวานะเอียงนิดหน่อย ไม่เป็นไร โอเคครับผม ก็ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นน็อตหัวเห็ดที่ใส่กับตัว อ่า ไอ้ที่ครอบมอเตอร์แบบขันน็อตนะ ที่ไม่ใช่ Easy Lock อะนะ โอเค ติดสติกเกอร์ใช่ไหม สติกเกอร์ install and paint นะฮะ จริงๆดูแล้วไม่น่า paint น่าจะติดสติกเกอร์อย่างเดียว เดี๋ยวทำแยกอีกคลิปนึงแล้ว ก็เอามาประกบรวมกับคลิปตรงนี้นะ ติดสติกเกอร์จะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ โอเค ไปเจอกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับ Body Neo Tridagger นะฮะก็นั่นแหละ ใครอยากดูคลิปการติดสติกเกอร์ Body ก็สามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นก่อนนะครับ เพราะว่าลงคลิปตามเวลาวันละวันละคลิปนะฮะ ก็อาจจะมองไม่เห็นนะก็อดทนรอนิดนึง แต่ส่วนใหญ่อะจะลงคลิปแบบว่าแบบแบบติดกันอะก็คือวันนี้อ่ะคลิปประกอบวันพรุ่งนี้คลิปแปะสติกเกอร์อะไรอย่างเนี้ยนะโอเคใส่เข้าไปนะฮะ Super Two มันดีอย่างคือด้านหน้ามันไม่ต้องกดนะ มันสามารถยัดเข้าไปได้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก Super One สมัยก่อนเนี่ย มันต้องกดนะ ถึงจะใส่ได้หรือเปล่าจำไม่ผิด เนี่ย ใครอยากดู Neo Tridagger Super One เดี๋ยวจัดไป ตอนไหนไม่รู้ อีกนานนะ ก็จะทำรู้สึกคลิปทามิย่าผมน่าจะทำได้อีกนานเลยมันมีเยอะมาก โอเคสติ๊กเกอร์เข้าไปนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ อ่า ทีนี้หลายคนอยากรู้กันว่า ZMC นี้ติดยังไงพี่ ยัดเข้าไปเลย แต่ยัดให้ตรงเข้าช่องว่างนะครับ อย่าไปติดเสา สมมติตัวนี้ยัดเอียงตัวหนังสือ เอียงมาด้านนี้ ตัวนี้ก็ต้องยัดเอียงนะฮะ จะได้เหมือนกันทั้งซ้ายขวา เห็นปะโอเคครับ สวยงามนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ อยากได้รถทามิย่าแนะนำร้านไวรัส mini โฟร์วิลนะฮะ มีลิงก์เพจใต้คลิปด้านล่างช่องคำอธิบายนะฮะ รถรถ limited อาจจะหายากหน่อย แต่ว่าถ้ารถทั่วไปมีแน่นอนนะฮะ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ